สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับเบล present วันนี้นะคะขอมา present ในเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ แต่เบลก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เอาละค่ะ ในเรื่องที่จะพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชุดฟุตบอลนั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ย ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่าชุดฟุตบอลเนี่ยมันกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วใครนะคะมันช่างคิดค้นออกมานะคะว่า ต้องใช้ ต้องใช้ ต้องใส่ชุดประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เลยขอหยิบยกในเรื่องนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้ง รู้หรือไม่คะว่าชุดกีฬามาได้ยังไงและเป็นแบบไหน เอาละเริ่มเลย ถือซะว่าวันนี้นะคะ อยู่กับเบลแบบพูดคุยกันไปเรื่อย เบลหาเรื่องเล่ามาให้เพื่อนได้ฟังกัน เพื่อนๆก็ ฟังกันเพลินๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนในช่วงที่คนกำลังเดินทางกลับบ้าน หรือเพิ่งเปิดฟัง อยากหาอะไรฟังเพลินๆตอนอยู่คนเดียวนะคะ หวังว่าการอยู่คนเดียวในวันนี้จะมีเบลอยู่ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ขอพูดเลยนะคะ ในเรื่องของชุดกีฬาเนี่ย มันคืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ใช้สวมใส่เนาะ เอาไว้ดูแลปกปิดร่างกายแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ นักฟุตบอลนะคะ หยิบขึ้นมาใส่นะคะ เป็นเหมือน ติดตาสัญลักษณ์ไว้ที่ตัวของเราอะนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชุดกีฬานะคะ จริงๆมันมีสำเนียงแบบบริสเตนใช้คำว่า เคส ด้วยนะคะ หรือ สตริป เป็นสำเนียงอเมริกันนะคะ ใช้คำ เรียกใช้คำว่ายูนิฟอร์มนะคะ ชุดกีฬาเนี่ยต้องเป็นชุดที่ ใส่แล้วต้องไม่เกิดอันตรายกับฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าชุดนะคะใส่เพื่อในช่วงระยะเวลาของการแข่งขันต่างๆเนาะ สีของกีฬา สีของชุดกีฬาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ ทีม ทีมเหย้าเขาใส่สีนี้ แล้วทีมเยือนก็ต้อง เป็นอีกสีหนึ่งนะ เช่น ทีมเหย้าเป็น เอ่อ เจ้า เจ้าบ้านเนี่ยเขาเป็นสีแดง ทีมเยือนก็ต้องเป็นสีขาว สีดำ สีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเดียวกัน เพราะว่าจะได้ไม่งงกันนะคะ เวลาลงสนามเนี่ย ต่างฝ่ายต่างคนละสีเนี่ย ก็จะทำให้จดจำได้ง่าย แล้วก็รู้ด้วยว่า อ๋อ นี่ทีมนี้สีนี้อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเข้าใจเลย โดยปกตินะคะ ชุดนักฟุตบอลเนี่ย เขาจะมีเลขติดอยู่ข้างหลังนะคะของเสื้อ โดยแต่ละทีมเนี่ย เสื้อก็จะมีหมายเลขหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับตำแหน่งจำนวนตำแหน่งที่ลงเล่นนะคะ หมายเลขของผู้เล่น เข้าใหม่นะ มันจะถูกกำหนดจากหมายเลขของผู้เล่นคนอื่นนะคะ ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนในทีมอาจจะถูกกำหนดหมายเลขตายตัวในฤดูกาลนั้นๆ สโมสรพวกอาชีพเนี่ยมักจะแสดงนามสกุลหรือชื่อเล่นบนเสื้อ อาจจะอยู่เหนือหรือบางอาจจะอยู่ต่ำกว่าหมายเลขเสื้อก็ได้นะคะ ชุดฟุตบอลเนี่ยมีการพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ แต่เดิมเนี่ยสวมเสื้อผ้าฝ้ายหนาๆ กางเกงทรงหลวมๆยาวๆนะคะ แล้วก็รองเท้าหนังแข็งๆเนาะ แต่พอศตวรรษที่สิบเนี่ยรองเท้าเบาลง เสื้อผ้าก็สั้นลงนะคะ ในการพัฒนาผลิตเสื้อผ้าผลิตการพิมพ์ต่างๆเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปใช้ใยสังเคราะห์ที่เบาลง พร้อมกับการออกแบบที่มีสีสันซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการเติบโต เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใน ในช่วงระหว่างศตวรรษที่ยี่สิบนั่นเอง อุปกรณ์พื้นฐานนะคะของการลงเล่นเนี่ยก็คือเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าเนาะที่เราจะเห็นเด่นชัดอยู่แล้วนะคะ เอ่ออาจจะมีในส่วนของ สนับแข้งก็อาจจะมีได้นะคะ อันนี้เบลไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นในส่วนของโกหรือเปล่าเนาะที่ดูแลรักษาประตูนั่นเอง แล้วก็นักกีฬาส่วนมากคือใส่รองเท้าสตั๊ดกันอยู่แล้วนะคะ ก็เคยพูดถึงกันแล้วเนาะประวัติต่างๆ แล้วก็รองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดก็เคยเอ่ยถึงว่าก็สามารถไปหาฟังได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย ถ้าสมมติเราจะเห็นเราก็ใส่เสื้อแขนยาว นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากนักฟุตบอลอื่นๆนะคะ รวมถึงผู้ตัดสินด้วยก็อาจจะใส่กางเกงซับในกันหนาวนะคะ แต่ต้องเป็นสีเดียวกับสีของกางเกงขาสั้น สนับแข้งก็ต้องสามารถใส่ถุงเท้าปกคลุมได้ทั้งหมด อ๋อ แต่จริงๆก็มีสนับแข้งกันอยู่แล้วเนาะ อืม อันนี้ก็ถือว่าเบลไม่รู้นะเนี่ย ซึ่งทำจากยางพลาสติกหรือวัสดุใกล้เคียงก็ได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีการห้ามนะว่าห้ามผู้เล่นนะสวมอุปกรณ์ อย่างอื่นที่เป็นอันตรายต่อผู้เล่นคนอื่นๆเนาะ ในการแข่งขันทั่วไปนะคะกำหนดให้ผู้เล่นบนสนามทุกคนในสวมเสื้อทีมเดียวกัน ถึงแม้กฎจะบอกเพียงว่าทั้งสองทีมจะต้องใส่เสื้อสีทีมที่แตกต่างกันรวมถึงแตกต่างกับผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสินเพื่อจะได้จำแนกแยกทีมได้ถูกต้องรวมถึงอ๋อนี่กรรมการนะจะได้รู้ไว้นะคะ เวลาส่งลูกจะได้ไม่ผิดเนาะ หากเสื้อผ้าของทีมเยือนที่มีสีใกล้เคียงกับทีมเหย้านะคะ ทีมเยือนต้องเปลี่ยนสีชุดนะตามกฎ ทำให้ทีม แต่ละทีมเนี่ยอาจจะมีเสื้อผ้าทั้งหมดสองชุด นะคะ เผื่อแบบเออเปลี่ยนเป็นทีมเยือนทีมเหย้าแบบสีซ้ำกันนะคะ จะได้ต้องเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องวิ่งหา อย่างเช่นฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะคะ จะใส่เสื้อสีแดงเป็นเสื้อทีมเยือนเนาะ ในขณะที่เป็นทีมเหย้าเนี่ย เพื่อให้ มีความแตกต่างกันนะคะ ก็ ใส่อีกสีหนึ่ง สโมสรอาชีพหลายอาชีพนะคะ ในกรณีหากทั้งสองทีมเนี่ย เยือนหรือทีมเหย้าใกล้เคียงกับฝั่งตรงข้าม สโมสรส่วนใหญ่ก็มักจะคงสีหลักของทีมต่อเนื่องมาหลายทศวรรษนะคะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนหรอกเนาะ เพราะว่าเป็นทีม เพราะเป็นสีประจำสโมสรของตัวเอง หรือสีประจำชาติ สีประจำธงชาติของตัวเองนั่นเอง ปกตินะคะ เสื้อของชุดฟอร์มจะทำจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์เนาะ ก็คือยืดหยุ่นง่าย นั่นคือเส้นใยสังเคราะห์นั่นเอง ก็เนี้ยนะคะจะไม่ดูดซับเหงื่อและให้ แล้วก็ระบายความร้อนนะคะ จากร่างกายในลักษณะเดียวกับเสื้อที่ทำจากใยธรรมชาติ สโมสร อาชีพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีโลโก้สนับสนุนอยู่ด้านหน้าของเสื้อนะคะ อย่างเช่นเรามีเอ่อ รองเท้ารุ่นนี้หรือว่ายี่ห้อรองเท้ายี่ห้อนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้สนับสนุนก็จะติดที่เสื้อของเป็นเหมือนดังโลโก้นะคะ ติดอยู่ กฎของแต่ละแห่งเนี่ยมีข้อห้ามเรื่องขนาดของโลโก้หรือตำแหน่งของโลโก้เนี่ย ที่ปรากฏอยู่บนเสื้อนะคะ การแข่งขัน อย่างในพรีเมียร์ของอังกฤษนะคะ ให้ผู้เล่นสวมเสื้อที่มีโลโก้ของพรีเมียร์ลีกบนแขนเสื้อ หมายเลขของผู้เล่นต้องใหญ่ จะแปะที่ตรงข้างหลังของเสื้อก็ได้นะคะ แต่ในการแข่งขันทีมชาติมักจะแปะหมายเลขไว้ด้านหน้า ในการแข่งขันของทีมอาชีพมีการแปะนามสกุลของผู้เล่นเหนือหมายเลขเสื้อนะคะ กัปตันของแต่ละทีมก็จะสวมปลอกกัปตัน รอบแขนซ้ายเพื่อระบุตำแหน่งกัปตันทำให้ผู้ตัดสินและผู้สนับสนุนรับรู้นะคะ ผู้เล่นโดยมากในปัจจุบันเนี่ยสวมรองเท้าที่ทำขึ้นพิเศษที่อาจทำจากหนังหรือวัสดุสังเคราะห์ รองเท้าสมัยใหม่นะมีการ ตัดลงไปเล็กน้อยเหนือข้อเท้าเพื่อให้ มันแตกต่างจากรองเท้าหุ้มข้อ รองเท้าสมัยใหม่อย่างเช่นพวก Adidas Predator นะคะ ก็มีแนวความคิดดั้งเดิมที่ออกแบบให้กับอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลแครกจอห์นสันนะคะ มีการออกแบบทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้น มีถุงลมที่ ฝ่าเท้าและใบมีดยางแทนที่ของสตั๊ดนะคะ ใบมีดนั้นเป็นที่ถกเถียงในหมู่ผู้จัดทีมชั้นนำโดยลงความเห็นว่าก่อให้เกิดความบาดเจ็บได้ทั้งผู้เล่นฝั่งตรงข้ามและก็ผู้เล่นที่สวมใส่นั่นเอง กติการะบุว่าผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเพศไหนนะคะ ก็ต้องสวมเสื้อทีมแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามในเดือนกันยายน สองพันแปด เนี่ย สโมสรฟุตบอลหญิงเนเธอร์แลนด์ เอเวอร์เดอรักนะคะ ตกเป็นหัวข้อระดับนานาชาติเลยนะ ว่าได้เปลี่ยนชุดกีฬาแบบเก่ามาสวมกระโปรงสั้นและเสื้อรัดรูปแทน รูปแบบชุดกีฬานี้เป็นการเรียกร้องจากทีมเองนะคะ และถูกสนามฟุตบอลเนเธอร์แลนด์ห้ามใช้ชุดดังกล่าวด้วย เพราะว่ามันไม่ตรงตามกฎเนาะ มาเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นกฎหลักสากลของการเล่น แน่นอนค่ะ เมื่อเราไปเล่นในส่วนของที่เป็น ทีมชาติหรือเป็นพรีเมียร์ลีกต่างๆนะคะ เขาก็จะมีกฎตายตัวของเขาอยู่แล้วเนาะ อันนี้อาจจะมองว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ควรใส่ในชุดที่แบบเป็นผู้หญิงเตะอะไรอย่างนี้ นั่นหมายความทำให้เห็นแล้วทำให้เราเห็นว่านะคะว่าจริงๆแล้วกีฬา ก็ไม่ได้แบ่งความเป็นชายหญิง ทุกคนสามารถเล่นได้หมด กติกานะคะอนุญาตให้ผู้เล่นผู้สวมถุงมือเนี่ยก็คือเป็นผู้รักษาประตูเท่านั้นนะคะ รู้ไหมว่าก่อนที่คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะผู้เล่นมักไม่ค่อยสวมถุงมือนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติหากผู้รักษาประตูไม่สวมถุงมือ ในการแข่งขันระหว่างทีมชาติโปรตุเกสกับทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันยูโรปี สองพันสี่ รี รีกาดูถูกวิจารณ์อย่างมากนะคะ หลังตัดสิน ใจไม่สวมถุงมือในการดวลลูกโทษตั้งแต่คริสตศตวรรษคริส คริส ตั้งแต่คริสตทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมานะคะ การออกแบบถุงมือได้มีการพัฒนาอย่างชัดเจนทุกคนมันปรับมาเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันก็เป็นเครื่องมือป้องกันนิ้วหักไปด้านหลัง มีการแบ่งแต่ละส่วนให้ยืดหยุ่นมากขึ้น อุปกรณ์สำหรับฝ่ามือก็ออกแบบให้ป้องกันสำหรับการยึดเกาะที่ดีมากขึ้น ถุงมือมีการออกแบบในแต่ละส่วนมีความหลากหลาย เช่นแบบ front palm low finger และ negative นะคะ แน่นอนค่ะว่า ถุงเท้า เอ้ยไม่ใช่ถุงเท้า ถุงมือนะคะ มีส่วน ช่วยเอามากๆนะคะ มันไม่เหมือนกับว่าเรา คือเขาต้องรักษาประตูแน่นอนว่าการเอามือกันตัวกันหรืออะไรกัน หรือเท้าเตะเท้ากันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องโดนรับแรงกระแทกจากแรงของนักเตะนะคะ เราไม่รู้ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยใช้แรงในการเตะมากน้อย สมมติว่าถ้าเขาอยู่ มุมอีกมุมนึงแล้วเขาต้องการเตะโด่งเพื่อให้อยู่หน้าประตูหรือแบบ เข้าโกล หรือเตะอัดเท้าแรงๆทุกคนแรงเตะมันแรงมากนะ ใครเคยแบบโดนพวกลูกวอลเล่ลูกบาสกระแทกหัวกระแทกมือน่าจะรู้แล้วว่า แค่เรากระแทกวอลเล่แบบด้วยมือเปล่าอ่ะมือเรายังแดงฉ่าเลยอะแล้วเนี่ยคือแบบลูกฟุตบอลที่เตะด้วยเท้ากำลังมือมันก็จะสุกำลังเท้าอ่ะมันจะสูงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ปัจจุบันนะคะ การใส่ถุงมือเป็นเรื่องปกติของการดูแลนะ เช่น ถ้ามันกระแทกกลางมือ กระแทกปลายมือแล้วมันมือมันงอ มันเล็บมันงอ หรือแม้กระทั่งนิ้วหักไปด้านหลังอะ มันมีสิทธิ์หมดเลยนะทุกคน แรงกระแทกแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงๆ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้กันด้วย ในบางครั้งนะคะ ผู้รักษาประตูจะสวมหมวกแก๊ปเพื่อป้องกันแสงจากดวงอาทิตย์ หรือแสงจ้าจากดวงไฟ ซึ่งผู้เล่นที่มีปัญหาด้านสายตาอาจสามารถใส่แว่นตา แว่นสายตาได้ตราบใดที่ไม่เป็นอันตรายหรือตกหล่นหรือแตก ซึ่งอาจเป็นอันตรายแต่ผู้เล่นส่วนใหญ่มักใส่คอนแทคเลนส์มากกว่านะคะ เพราะมันง่ายต่อการเคลื่อนไหวนะ โดยที่การใส่แว่นมันก็จะมีกรอบ เผื่อมันร่วง เผื่อแบบเหงื่อออกแล้วมันต้องดันอะไรก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายแปลว่าคอนแทคเลนส์ก็เป็นสิ่งที่น่าจะช่วยให้คนยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยใส่ได้ดีในช่วงในเวลาที่เขากำลังเล่นหรือว่าแข่งอยู่นั่นเองค่ะ แต่รู้ไหมกรณีของแอดการ์ด ดาวิดนะคะ นักฟุตบอลชาวเนเธอร์แลนด์ที่ไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ เนื่องจากเป็นต้อหินนะคะ เขาจึงใส่แว่นตากันลม อันนั้นผู้คนจดจำภาพลักษณ์ดังกล่าวนี้นะ ส่วนอุปกรณ์อื่นที่อาจทำอันตรายต่อผู้เล่นได้ก็อย่างเช่นเครื่องประดับอัญมณีนะคะ อันนี้ไม่อนุญาตให้ใส่ลงเล่นอยู่แล้ว อันนี้แทบจะเป็นในทุกๆเกมนะคะ ทุกทุกๆกีฬาเลย ในส่วนคณะตัดสินนะคะ ผู้ตัดสินเนี่ยที่ทั้งหมด ผู้ตัดสินที่สวมเสื้อชุดลักษณะคล้ายกันนะคะ กับผู้เล่นถึงแม้จะไม่มีการระบุชัดเจนในกติกาแต่ตามทฤษฎีแล้วนะคะ ชุดของคณะตัดสินนะจะต้องมีสีแตกต่างจากผู้เล่นทั้งสองทีม ในปีศักราช หนึ่งเก้าเก้าแปด ผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกเดวิด เอลเล่นะคะ ถูกบังคับให้เปลี่ยนเสื้อขณะแข่งขันไปได้ครึ่งทางในขณะการแข่งขันทางแอสตันวิลล่ากับวิมเบิลตันนะคะ สีดำถือเป็นสีดั้งเดิมของผู้ตัดสิน ส่วนคำว่า ชายในชุดดำเป็นคำที่ใช้แบบไม่เป็นทางการที่หมายถึงผู้ตัดสิน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เริ่มมีการใช้สีอื่นมากขึ้นในยุคสมัยใหม่ๆนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในการแข่งฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ ฟีฟ่าอนุญาตอย่างเป็นทางการให้ผู้ ตัดสินเนี่ยสามารถสวมชุดสีอื่นนอกจากสีดำได้ ในบางครั้งก็มีโลโก้ของผู้สนับสนุนบนเสื้อของผู้ตัดสินมันปรากฏอยู่บนแขนเสื้อนั่นเอง ชุดนักกีฬานะคะ มีหลักฐานการบันทึกครั้งแรกโดยเฉพาะในกีฬาฟุตบอลครั้งที่ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งห้าสองหก นะคะ เป็นชุดกีฬาของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่งอังกฤษ ที่มีอ้างอิงว่ามีรองเท้าฟุตบอลด้วยนะทุกคน ในสุดในหลักฐานยุคแรกนะคะ บันทึกว่าสีเสื้อเป็นการระบุทีมฟุตบอลมาจากการแข่งขันฟีฟ่าฟุตบอลของโรงเรียนรัฐบาลอังกฤษยุคแรกนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาพที่ฟุตบอลวิทยาวิทยาลัย วินเซอร์ วินเชสเตอร์นะคะ ก่อนปีคริสต์ศักราชหนึ่งแปดสี่ศูนย์ ระบุได้ว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยต้องสวมชุดกีฬาสีแดง ส่วนนักกีฬาวิทยาลัยสวมชุดสีน้ำเงินนะคะ สีดังกล่าวได้รับการกล่าวถึงอีกครั้งในบทของนิตยสารกีฬา เบลไลท์อินลอนดอน ในปี หนึ่งแปดห้าสาม นั่นเองค่ะ องค์กรด้านฟุตบอลเกิดขึ้นที่อังกฤษในคริสตศตวรรษคริสตทศวรรษที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ มีหลายทีมในช่วงนั้นนะคะ สวมชุดกีฬาแข่งขัน ในลักษณะเท่าที่มีให้ใส่ ผู้เล่นทีมเดียวกันแยกแยะด้วยการสวมหมวกแก๊ปหรือสายคาดเอว อ๋อ อันนี้เป็นสมัยก่อนนะ ที่ตอนนั้นแบบเสื้อทีมยังไม่ได้มีให้เลือกมากเท่าไหร่นะ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาจนในปี หนึ่งแปดหกเจ็ด นะคะ หนังสือคู่มือการเล่นแนะนำให้แต่ละทีมจะเป็นการดีหากจัดการเตรียมชุดกีฬาของทีมหนึ่งเป็นชุดสีหนึ่ง สมมุติว่าสีแดงแล้วอีกทีนึงเป็นสีอื่น สมมุติว่าสีน้ำเงินเป็นการแก้ปัญหาการสับสนรวมไปถึงการแย่งชิงลูกบอลจากทีมตรงข้ามด้วย ถ้าเหมือนกันก็คงงงๆอะนะว่า เอ๊ะ ใช่ทีมเราหรือเปล่า หรือว่าทีมเขา ชุดกีฬามาตรฐานชุดแรกเกิดขึ้นราวคริสตทศวรรษ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ มีหลายสโมสรเลือกจะใส่ชุดสีเดียวกับสีของโรงเรียน เช่นองค์กรกีฬาที่จัดตั้งสโมสร ก็อย่างเช่นฟุตบอลแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะคะ ได้ออกแบบชุดโดยมีที่มาจากผู้เล่นส่วนหนึ่งเคยเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่มีผู้ก่อตั้งของสโมสรหลายคนศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ สีและการออกแบบของเสื้อก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละนัดด้วยนะคะ สโมสรฟุตบอลโบลตันวันเดอร์วันเดอเรอร์นะคะ มีเสื้อสีชมพูและเสื้อสีขาวจุดเด่นในปีเดียวกัน สวมกางเกงไม่เหมือนในปัจจุบันที่ใส่กางเกงขาสั้นในยุคนั้นนะคะ สวมกางเกงทรงหลวมยาวถึงเข่า ใส่กางเกงขายาวมักใส่เข็มขัดหรือก็หรือไม่ก็ที่รัดนะคะ ดาวดังอังกฤษยุคแรกนะคะ ลอร์ดคินเนอร์นะคะ กล่าวไว้ว่ามักจะใส่กางเกงขายาวสีขาวสว่าง ไม่มีการติดหมายเลขบนเสื้อเพื่อระบุผู้เล่นแต่ละคน ในนัดการแข่งขันปี หนึ่งแปดเจ็ดห้า ระหว่างสโมสรฟุตบอลวีนพาร์คกับสโมสรฟุตบอลวันเดอเรอร์นะคะ ได้ กราฟโก้แยกแยะผู้เล่นจากสีของหมวกแก๊ปหรือถุงเท้านั่นเอง ส่วนการใช้สนับแข้งครั้งแรกเกิดปี หนึ่งแปดเจ็ดสี่ โดยผู้เล่นจากสมาคมฟุตบอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่ชื่อว่าแซม วอลเลอร์ วินโดสัตนะคะ เขาได้ตัด สนับแข้งของกีฬาแครกเกอร์ และนำมาสวมน่องถุงเท้า แนวคิดนี้ในช่วงแรกถือเป็นเรื่องน่าขบขัน แต่ต่อมาผู้เล่นคนอื่นก็นำมาใช้ด้วย ก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองอีกนิดอีกในระดับหนึ่งเนาะ ถือว่าวันนี้นะคะนำความรู้ในเรื่องของประวัตินะคะ ในส่วนของเสื้อทีมต่างๆนะคะ นี่ยังไม่รวมถึงเสื้อทีมเป็นสีอะไรกันบ้างนี่ก็ยังไม่ได้พูดถึงนะ อันนี้ขอมาเป็นแบบ ยกตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของประวัติก่อนๆเลย หวังว่าเพื่อนนะคะคงถูกใจใช่เลยสำหรับรอบนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและพูดคุยนะคะ หวังว่าเพื่อนคงถูกใจ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย วันนี้เบลเบลขอบคุณค่ะ